รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การรับปริญญานี่คือความน่าภาคภูมิใจที่สุดจบด้วยเงินตัวเองด้วยฉันจะเชิญพ่อมาแม่มาอาม่ามาจะขนมาให้หมดเลยความเป็นจริงคือไม่มีใครมา วันนั้นเราไม่มีแม้กระทั่งเสี้ยวโอกาสถ้าวันนี้เราเป็นคนหยิบยื่นโอกาสนั้นให้คนอื่นมันสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับหลายๆครอบครัว
สนับสนุนโดย Samsung Galaxy เอส เจ็ด เอ็น วาย ซี New York Clinic Verona Private Villa หัวหิน สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอายุน้อยร้อยล้านก้าวสู่ปีที่ ห้า กับรายการธุรกิจเพื่อคนรุ่นใหม่ ที่เราคงมุ่งมั่นเดินหน้าจุดไฟ เติมฝันอย่างมั่นใจ เพื่อให้คุณเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไป กับเรื่องราวของหญิงแกร่งแห่งจังหวัดนครสวรรค์ที่หนีออกจากบ้านเพื่อมาต่อสู้ชีวิตเพียงลำพัง เช้าขายกับข้าว กลางคืนร้องเพลง แม้แต่วันที่ตั้งท้องก็ยังต้องขายของตามตลาดนัด ทำทุกอาชีพที่สามารถเลี้ยงตัวเองได้ เพราะต้องการพิสูจน์ให้อาม่าและครอบครัวได้เห็นว่าผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเธอก็ประสบความสำเร็จได้ จนปัจจุบันเธอคือนักธุรกิจสกินแคร์เจ้าของแบรนด์ B'Secret Thailand ที่สร้างปรากฏการณ์ยอดขายกว่า หนึ่งล้านชิ้นภายใน สาม เดือน สร้างรายได้ สามร้อยหกสิบ ล้านบาท อายุน้อยร้อยล้าน ชนนิพา วิเศษสุรนันท์
คุณจิ๊บสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิ๊บครับ
โอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
้คุณน็อตครับนี่แหละครับคุณจิ๊บจาก
ครับผม
B'Secret Thailand ครับ ที่เป็นแรงบันดาลใจของคุณผู้หญิงหลายๆ คนนับแสนคนทั่วประเทศเลยครับ
สู้ชีวิตมามากมายนะครับ เชื่อได้ว่าเทปในวันนี้ของเรานะครับ นอกจากจะสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้ชมนะครับ อาจจะสร้างอาชีพผู้ชมได้ด้วยซ้ำด้วยครับ
ครับผม
นะครับผมคุณจิ๊บครับก่อนอื่นเลยอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามสิบสองแล้วค่ะยังอยู่ในรายการอายุน้อยร้อยล้านได้ไหมคะ
โอ
โอ้โหได้เลยครับสามสิบสองเองก้อง
้ สามสิบสองแล้วก็สวยด้วยเออ
สวยด้วยนะฮะหน้ายังดูอ่อนเยาว์ด้วยครับผม
ครับ ไม่ทราบว่าทำธุรกิจมาทั้งหมดกี่ปีนะครับ
ค่ะ ถ้าเป็นธุรกิจแรกด้วยนะคะเกี่ยวกับสกินแคร์ก็สี่ปีแต่ว่ากับแบรนด์ B'Secret เนี้ยค่ะสามเดือน
ที่ต้องเชิญคุณจิ๊บมาออกรายการนี่คือว่าปรากฏการณ์สามเดือนนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
ครับ
ก็มียอดขายหนึ่งล้านชิ้น
หนึ่งล้านชิ้นภายในสามเดือนเหรอครับ
มีสองผลิตภัณฑ์เท่านั้นเองค่ะ
หนึ่งล้านชิ้นภายในเวลาสามเดือนเนี่ยสร้างยอดขายทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
สามร้อยหกสิบล้านค่ะ
สามร้อยหกสิบล้าน
สามร้อยหกสิบล้านบาทภายในระยะเวลาเพียงแค่สามเดือนถือว่าสั้นมากๆ
ที่คุณน็อตบอกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยที่ว่าเป็นแรงใจเนี่ยไม่ทราบว่าเป็นแรงใจให้ใครมากขนาดไหนครับ
ก็คือเราสร้างอาชีพด้วยนะคะ
ครับผม
ให้กับคนทั่วประเทศที่สนใจที่จะมีรายได้เสริมไม่จำเป็นว่าจะต้องขายเป็นงานหลักตอนนี้ตัวแทนเรามี สองพัน เกือบ สามพัน คนแล้วทั่วประเทศแล้วก็มีในต่างประเทศด้วย
ต่างประเทศที่ว่านี่มีประเทศไหนบ้างครับ
สวีเดนนะคะ นอร์เวย์ มีสวิตเซอร์แลนด์ อังกฤษ ถ้าในกลุ่มอาเซียนก็จะมีกัมพูชา มีเวียดนาม สิงคโปร์
อืม
อืม
แล้วตอนนี้ก็ไปจีนแล้ว
ถ้าทำไมเยอะขนาดนั้นนะครับ
ฐานความเชื่อมั่นเนี่ย จิ๊บต้องบอกว่ามาจากตัวตัวจิ๊บ
อืม
มาก่อน เพราะว่าจิ๊บเคยทำสกินแคร์มา สี่ ปีด้วยกัน
ครับ
ครับ
แล้วจิ๊บมีตัวแทนกลุ่มหนึ่งที่เขาเชื่อมั่นในตัวจิ๊บเนี่ย กันมานานแล้วเนี่ยเขาปากต่อปากแล้วก็บอกต่อว่าผลิตภัณฑ์จากผู้หญิงคนนี้คือดีจริงนะ
ครับ
อืม
ปลอดภัยนะแล้วก็การเปิดบิลเป็นตัวแทนของจิ๊บเนี่ยไม่ต้องเป็นหลักหมื่นหลักแสนอะไรเลยคือพันกว่าบาท
ครับผม
พันกว่าบาทก็เปิดบิลเป็นตัวแทนได้แล้ว
ครับผมสร้างอาชีพให้คนมากมายอยากจะรู้ว่ารายได้เสริมของผู้คนเหล่านั้นกว่า
ใช่
สามพัน ชีวิตเนี่ยต่อเดือนเขาได้กันสักเท่าไหร่ครับ
เอาอายุของตัวแทนที่น้อยที่สุดที่ที่เคยสำรวจมาตอนนี้ก็คือ
ครับผม
สิบสอง ปี
สิบสองปี
สิบสองปีมีอาชีพแล้ว
ค่ะรายได้ของเด็ก สิบสอง นั้นก็หลักหมื่นต่อเดือน
หลักหมื่นโอ้โห
เก่งมาก
ไม่ต้องเขาบอกว่าไม่ต้องขอเงินคุณพ่อคุณแม่แล้ว
โอ้โห
ครับ
แล้วก็ส่วนมากที่สุดประมาณเจ็ดหลักต่อเดือน
เจ็ดหลักต่อเดือน
เจ็ดหลักก็คือหลักล้านต่อเดือน
โอ้โห
ค่ะตัวแทนหลายท่านด้วยที่ทำถึงแล้ว
ครับ คุณผู้ชมครับคุณน็อตครับอันนี้ถ้าคุณไม่เคยรู้จักคุณจิ๊บมาก่อนนี้
ครับผม
ไม่ผิดนะครับ
อืม
แต่หลังจากวันนี้ไปจะต้องรู้จักเลยนะครับคุณผู้หญิงหัวใจแกร่งคนนี้ครับเขาว่ากันว่าใน
ครับผม
Facebook เนี่ยมีคนตามเป็นแสนคน
อืม
และใน Facebook ที่ว่าไม่ใช่แฟนเพจด้วย
อืม
คือบุคคลส่วนตัวที่ว่าเนี่ยคือบูทไม่ได้
อ่าฮะ
ฮะแล้วก็โฆษณาไลค์ไม่ได้อันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ขอขอดูหน่อยมีคนอยู่กี่คนนะฮะ
Facebook ของจิ๊บก็มีตอนนี้มี สองแสนห้าหมื่น ค่ะ
สองแสนห้า
สองแสนห้าหมื่นคนนะครับ
สองแสนห้านี่ตามอย่างเดียว
ตามแล้วก็มองเราเป็นไอดอล จิ๊บจะเป็นคนที่ชอบโพสต์ข้อคิดในการใช้ชีวิต
อืม
ในการทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่จะไม่โพสต์เลอะเทอะไปเรื่อยคือจะโพสต์ให้แรงบันดาลใจกับคนค่ะ
ครับ
แล้วเขาก็จะมาแบบติดตามเพื่ออ่าน
แต่ก่อนอื่นครับคุณน็อตผมสงสัยมากเลยครับและอยากจะทราบมากๆเลยไอ้ล้านชิ้นภายในสามเดือนเนี่ยแล้วก็สร้างยอดขายสามร้อยหกสิบล้านภายในสามเดือนเนี่ยขายอะไรคุณจิ๊บขายอะไร
ครับผม อืมยังไงครับ ครับผม นั่นน่ะสิ
อันนี้คือเป็นครีมนะคะ อันนี้คือเป็นตัวแรกที่จิ๊บทำในแบรนด์นี้นะคะ
ครับผม
ก็คือเปิดตัวด้วยตัวนี้มาก่อน
ครับ
อันนี้คือครีมบำรุงผิวหน้าค่ะ จากน้ำผึ้งป่า น้ำผึ้งเนี่ยมันเป็นศาสตร์การดูแลผิวมานานแล้ว บางคนก็ใช้พอกหน้าพอกผม คือมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ก่อนที่โลกเราจะมีสารเคมีด้วยซ้ำ น้ำผึ้งฟังแล้วมันดูละมุนแล้วมันดูน่าใช้
เป็นของจากธรรมชาติที่
อืม
ใช่ค่ะจากธรรมชาติ
มีประโยชน์มีคุณคุณอนันต์ในเรื่องของผิวพรรณ
ใช่จิ๊บก็เลยดึงตรงเนี้ยมาเป็นส่วนผสมหลักในครีมและในสบู่ม้าของจิ๊บลองลองดมจะเป็นกลิ่นแบบน้ำผึ้ง
ครับ
จะเป็นกลิ่นน้ำผึ้งเลยนะฮะ
เลย
อ๋อครับ
เป็นกลิ่นน้ำผึ้งชัดเจนเลยนะฮะ
ใช่ค่ะเป็นน้ำผึ้งแท้เลยที่ต้องเป็นน้ำผึ้งป่าเพราะว่าน้ำผึ้งที่เป็นน้ำผึ้งแท้จากธรรมชาติเนี่ยก็คือจะมาจากผึ้งที่ออกหากินตามตามป่าตาม
ครับ
ครับผม
ธรรมชาติแล้วถึงจะได้น้ำหวานจากเกสรดอกไม้ถูกไหมคะจะไม่ใช่แบบสารให้ความหวานตามแบบที่เขาเลี้ยง
อืม โอ้แต่ว่าทานลงไปแล้วรู้สึกว่าผิวเนียนนุ่มเลยนะฮะทันทีเลยอะ
นุ่มแล้วก็ซึมซึมเลย
ซึมซึมซับเร็วจริงๆนะคุณก้อง
นี่ครับอันนี้กี่บาทนะฮะ
สามร้อยหกสิบบาท
สามร้อยหกสิบบาทครับช่วยบอกให้ชื่นใจนิดนะครับคุณน้ำผึ้งป่าเนี่ยครับขายไปทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับ
สามร้อยหกสิบบาทเท่านั้นเอง ถูกมาก
ที่ผ่านมาที่ขายมาเนี่ยนะคะรวมแล้วประมาณ เจ็ดแสน ชิ้น
เจ็ดแสนชิ้น
สามเดือนเจ็ดแสนชิ้น
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาจิ๊บเพิ่งจะเปิดจองเปิดจองล็อตใหม่ซึ่งซึ่งการจองสินค้าของจิ๊บเนี่ยไม่ได้ให้ลูกค้ามาจองนะคะแต่เป็นตัวแทนจำหน่ายจิ๊บก็จะมีกำหนดเวลาเลยว่า
ครับ
สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
แปดก็ฮะ
เดี๋ยวสามสิบนาทีเนี่ยฮะ
สามสิบนาที
กี่ชิ้นครับสามสิบนาที
ยอดล่าสุดก็คือ หกแสน กว่าเกือบ เจ็ดแสน มาอีก
เดี๋ยว สามสิบนาทีนี่เกือบเจ็ดแสนชิ้นเนี่ยนะ
ใช่ค่ะที่ทุกคนจองมาจนเราต้องปิดก่อนเวลาแล้วเราก็ต้องไปลดออเดอร์คือเป็นแทบจะเป็นแบรนด์เดียวที่ไม่ให้จองขนาดนี้ค่ะขอลดนะ สี่หมื่น พี่ให้แค่ สองหมื่น ค่ะ
เออ
อ๋อเพราะว่า
บางคน ห้าพัน เอาไป สองพัน ก่อนค่ะคือ
แบ่งแบ่งกันจะได้ได้ทุกคน
ใช่เพราะว่าเราผลิตไม่ทันแล้วเราก็อยากที่จะคุมการผลิตให้มันได้มาตรฐานด้วยไม่ใช่ว่าโอ้เงินมาฉันเอาไว้ก่อนแล้วก็โกยรีบเร่ง
ช่วยๆกัน อืม อ่ะดูตัวนี้กันบ้างอันนี้
ฮะ ครับ
อันนี้เพิ่งเปิดตัวได้เดือนกว่าก็เลยอยู่ประมาณที่เกือบ
คือ
สี่แสน
เดือนกว่าขายไปแล้วสี่แสนชิ้น
เกือบสี่แสนกล่องใช่ค่ะ
ครับ
สี่แสนกล่องนะฮะ
ซึ่งในกล่องจะมีแปดแปดรูปนวัตกรรมใหม่ของการทำความสะอาดผิวหน้าที่เรามาร์กหน้าได้ด้วยแล้วเวลาการใช้เนี่ยพอพอเรากลิ้งกลิ้งกลิ้งไปเนี่ยมันจะเป็นความยืดจากเมือกหอยทากแล้วก็มาตบตบตบที่หน้าก็คือตอนนี้คือทุกคนจะใส่แฮชแท็กกันว่ามาตบกันเถอะ
มันมันคืออะไรอ่ะ มาตบกันเถอะ
โอ้โห
เพราะว่าจะตบตบดึงสิ่งสกปรกดีท็อกผิวด้วย
อ๋อ ครับอย่างที่บอกว่าคุณจิ๊บเองเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นแรงบันดาลใจของคุณผู้หญิงหลายๆคนในการที่ทำธุรกิจที่ว่าเนี่ยโดยเฉพาะตัวแทนเนี่ยทราบมาว่าเวลาไอ้ทำของแบบเนี้ยไปรษณีย์เขาไม่รับเพราะว่าแพ็คไม่ทัน
ครับผม อืม
ใช่ค่ะเพราะจำนวนมันเยอะส่งของที่ไปรษณีย์นี่คงจะโดนคนด่าเพราะว่า
ต้องต่อคิวกันนานนะ
คนต้องต่อคิวเยอะค่ะก็เลยมีกลยุทธ์ในการที่บางคนตัวแทนส่วนมากจะอยู่กรุงเทพไงคะ
เออแก้ปัญหายังไงแก้ปัญหายังไง
ก็คือมารับกันเถอะมานัดรับกันเราก็รับรับกันที่สนามฟุตบอล
สนามฟุตบอล
สนามฟุตบอลทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับเนี่ย
อันนี้เพิ่งจะสี่หมื่นค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวมันเต็มสนามฟุตบอลเลยเนี่ยสนามฟุตบอลหนึ่งสนามนี่เต็มเลยนะ
เต็ม เต็มค่ะเต็ม
ครับอันนี้บอกบอกนะครับ
ต้องมีบัตรคิว
ครับผม
สี่หมื่นชุดล่าสุดนี่กี่ชุดนะครับ
เกือบสองแสนค่ะ
เกือบสองแสน
สอง
เราก็จะไปศูนย์ประชุมที่มหาลัย
ครับ
แถวรังสิตแล้ว
แน่นอนว่าการที่จะรวบรวมตัวแทนถึง สองถึงสามพัน คนเนี่ยมันไม่ใช่แค่สินค้าดีอย่างเดียวแล้วตัวเจ้าของผลิตภัณฑ์เองเนี่ยก็ต้องเป็นแรงบันดาลใจให้เขาทำยังไงครับคุณจิ๊บทำให้เขาเชื่อมั่นในตัวเราครับ
เพราะว่าเรา ไม่ได้เกิดมาจากคนที่ร่ำรวยอะค่ะ
ครับผม
เราก็เกิดมาจากครอบครัวที่ยากจนลูกคนจีนที่มีความลำบากในชีวิตมาสารพัดเราเลยเข้าใจในจุดว่าเราจะทำยังไงให้เขา มีอาชีพแล้วก็มีฐานะที่ดีขึ้น
อืม
ด้วยการเริ่มต้นเพียง ไม่ต้องใช้เงินลงทุนเยอะ
อืม
เหมือนเหมือนเราเป็นตัวแทนของเขา เมื่อสมัยก่อนที่เราก็ไม่มีโอกาสนั้นในชีวิตเวลาเขามาติดตามเรานอกจากที่ว่าจะเห็นแต่สินค้าแล้วเขาจะได้เห็นการดำเนินชีวิตของเราตั้งแต่สมัยก่อนเราจะโพสต์ให้ดูตลอดว่าเราเคยเป็นแม่ค้าเราเคยจนมายังไงยังไงไงพอเขาติดตามเราเขาจะรู้สึกรักในตัวตนเรามากกว่าที่แบบโอ้วันนี้คุณประสบความสำเร็จคุณรวยแล้ว แล้วก็ชอบคุณไม่ใช่คือเขาจะชอบตั้งแต่รากฐานตัวตนของจิ๊บตั้งแต่ที่เคยเป็นมาด้วยค่ะ
ทราบมาว่ากว่าจะมาถึงวันนี้จุดเริ่มต้นก็คือว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อยากจะพิสูจน์ตัวเองไอ้ที่ว่าอยากจะพิสูจน์ตัวเองเนี่ยทำไมถึงต้องพิสูจน์นะฮะ
อย่างที่บอกว่าจิ๊บเป็นลูกคนจีน ถ้าตามสังคมคนจีนเมื่อก่อนก็คืออาจจะยอมรับใน ลูกหลานผู้ชาย เพราะว่าหลานชายจะสืบสกุลเอยหรือว่าทำธุรกิจเก่งกว่าผู้หญิง ผู้หญิงนี่คงจะแบบทำงานบ้านอย่างเดียว มันไม่ใช่เสมอไป เราต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเราก็ทำได้ มันไม่เกี่ยวกับว่าคุณเกิดที่ไหนหรืออะไร มันอยู่ที่เราลงมือทำ
คุณถูกโชคชะตากำหนดไว้เพื่อให้เป็นคนคนหนึ่ง ซึ่งนั่นก็คือคนที่คุณอยากจะเป็น ราฟ วอลโด เอเมอร์สัน สนับสนุนโดยเวโรนาไพรเวทวิลล่าหัวหิน เอ็น วาย ซี New York Clinic กว่าจะมาเป็นนักธุรกิจสกินแคร์ที่สร้างปรากฏการณ์ยอดขาย หนึ่ง ล้านชิ้น ภายใน สาม เดือน และสร้างอาชีพให้กับตัวแทนกว่า สองพัน คน จุดเริ่มต้นของเธอจะเป็นอย่างไร ไปติดตามพร้อมๆกันครับ
กว่าจะมาเป็นอายุน้อยร้อยล้านของเราในวันนี้นะครับกับ B'Secret Thailand นะครับคุณจิ๊บเนี่ยเส้นทางการเดินทางนี่ไม่ได้สบายเลยนะเรื่องราวกว่าจะมาเป็นจิ๊บวันนี้ B'Secret เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
จิ๊บเป็นลูกคนจีน บังเอิญว่าคุณแม่ตั้งท้อง
ครับ
มีจิ๊บขึ้นมา ก็เลยเป็นความจำเป็นที่ ผู้ใหญ่ต้องแต่งงานกัน คือให้ให้พ่อกับแม่แต่งงานกันเสร็จแล้วดัน
อืม
ครอบครัวไม่ประสบความสำเร็จ คือคุณพ่อคุณแม่แยกทางกันอีก คุณพ่อก็หายไปจากชีวิตเราเลยนะตอนนั้นนะคะ จิ๊บก็ไม่ได้เจอคุณพ่ออีกเลย คุณแม่ก็ต้องทำงานต่างจังหวัด ก็เลยต้องให้จิ๊บเนี่ยอยู่กับอาม่า แต่ด้วยความที่เราเป็นหลานผู้หญิง
ครับ
อาม่าเขาก็จะมีหลานผู้ชายคนอื่นๆจากป้าจากอะไร ซึ่งพ่อแม่ของพี่ชายเราเนี่ย หน้าที่การงานก็ดีด้วยแถมยังออกมาเป็นลูกผู้ชายด้วย
อืม ครับ
เราเนี่ยพ่อแม่ก็แยกกัน แถมยังเป็นหลานผู้หญิง แถมยังต้องมาฝากไว้กับอาม่าเลี้ยงเป็นภาระอาม่าอีก
อืม
เราก็จะเจอทั้ง สายตาทั้งคำพูด แล้วมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่แบบ คือมันมันฝังอยู่ในใจ จะมีวันที่เขาไหว้เจ้า ก็จะมีอาหารการกิน มีแบบหมูเห็ดเป็ดไก่ มีผลไม้ จิ๊บก็เฝ้ารอวันนั้น เพราะว่าจิ๊บก็ อยากที่จะกิน คือนั้นคือแบบ เราพี่ชายก็อยู่ พี่ชายก็อยู่ คือมันเป็นงานใหญ่ ไม่รู้ว่าเราได้ยินไปเองหรือว่าหูแว่วหรืออะไร เขาก็แบบแบบประมาณว่ารอให้มันขึ้นไปก่อน จิ๊บก็เลยขึ้นไปชั้นบน พอเราขึ้นไปชั้นบนเนี่ย เราก็นั่งเกาะ ราวบันได เพื่อนจะมองลงมา จิ๊บก็เห็นว่าเออเขากินแอปเปิ้ล แต่แบบเราก็รู้สึกว่าแบบ เขาคงไม่ ไม่อยากให้เรากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่โชคดีที่จิ๊บ จิตใต้สำนึกของเราเนี่ย ไปในทางที่ดีเอาแรงกดดันตัวนั้นน่ะ มาเป็นแรงบันดาลใจให้เราแบบ ให้เราต้องพิสูจน์ตัวเองจิ๊บเรียน เรียนมหาลัยได้สักสองปีจิ๊บก็เลยไปทำเรื่องลาออกเองมองเป้าหมายต่อไปว่าเอ้ยไปหาพ่อดีกว่าพอรู้ว่าพ่ออยู่เชียงรายแล้ว
อาจจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้ไม่กดดัน
คุณแม่โกรธมาก
ครับ
แม่ตัดเลยเขาก็โกรธว่าเอ๊ะฉันเลี้ยงเธอมาแต่ใจเธอเนี่ยไปอยู่ทางนั้นนั้นก็ไปเลยนะจิ๊บก็แม่คงจะตัดขาดละขึ้นรถทัวร์ ขึ้นรถทัวร์ไปแล้วเหลือเงินพันกว่าบาท ตัดสินใจว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีชีวิตที่ดีแน่เลยพ่อต้องรับเราอยู่ในบ้านจะต้องแบบโอ้ยชีวิตต้องดีเพราะว่าคุยโทรศัพท์กับคุณพ่อเหมือนชีวิตท่านดีอะซื้อขนมส่งมาให้เรามีแต่ของกินดีๆเราเลยมองว่าใช่ละเราต้องไปที่นี่แน่พอไปถึงปุ๊บก็โทรหาท่านว่ามาถึงแล้ว <laughs> ว่าจะมาขออยู่ด้วย แต่มันกลายเป็นแบบ คุณพ่อก็มีครอบครัวใหม่ แล้วก็ไม่ได้รวย อยู่ห้องแบบเป็นห้องเช่าคือรู้ว่าพ่อลำบากใจที่จะต้องให้เราไปอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูหาที่อยู่เอง ก็มีอยู่แค่พันกว่าบาทเมืองเชียงรายก็ไม่รู้ว่าไปทางไหนอะไรยังไงไปหาสถานที่เรียนก่อนที่เราย้ายมาเรามีใบใบที่ว่าย้ายที่เรียนราชภัฏเชียงรายเราก็ไปเลยไปดูที่เรียนว่ามัน คือตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็เดินหาที่พักมันมีหอพักหนึ่งอยู่ใกล้ๆข้างหน้ามหาวิทยาลัยค่ะจะไปขอเขาอยู่ก่อนแล้วเดี๋ยวจะหาตังค์มาจ่ายให้ก็ไปเจอแม่บ้านค่ะเป็นคนทำความสะอาดเขาก็ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะให้เราอยู่ได้ไหมเขาก็เลยช่วยเราโดยการที่ว่า นั้นอยู่ห้องพี่ก่อน ก็ช่วยทำงานบ้านไปละกันจิ๊บก็เลยอยู่กับเขาในช่วงแรกก็คือเขาเป็นคนที่มีบุญคุณกับจิ๊บคนหนึ่งเหมือนกัน
ไม่เคยรู้จักพี่แม่บ้านคนนี้มาก่อนเลย
ไม่เคยรู้จักไม่เคยรู้จักค่ะ
ถือว่าเราเริ่มต้นชีวิตที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองของเรากับชีวิตใหม่ที่เชียงรายแห่งนี้ เราเริ่มต้นยังไง เราต้องทำอะไรครับ ภารกิจของเรา
เริ่มจากไปเรียนก่อนเลยแต่ถามว่าบางคนอาจจะสงสัยเราเอาเงินที่ไหนเรียน
อืม
เริ่มแรกขอยืมแม่บ้านก่อนในเทอมแรก
ไปขออยู่แล้วก็ขอยืมเงินด้วย
ก็เลยทำงาน
ทำงานไปด้วยระหว่างเรียน
ทำงานทำงานเสริมเพราะว่าเราก็ต้องการใช้เงินงานแรกที่ทำคือเห็นว่าหน้ามหาวิทยาลัยเขารับสมัครนักร้องเป็นแบบอะคูสติกเป็นวงแบบเล่นเบาๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปสมัครก็ไปร้องแล้วเขาก็ให้ร้องก็ได้เงินเดือนประมาณสัก
ครับ ครับ
สามพัน สี่พัน ทำกับข้าวด้วยเขียนเมนูมาว่าข้าวผัดนะอะไรนะก็ทำเป็นเมนูแล้วก็ปริ้นเมนูเนี้ยหน้าด้านอีกไปหาอาจารย์แต่ละภาควิชา
ครับ
เพื่อไป วางไว้ว่าถ้าอาจารย์จะสั่งหนูอ่ะหนูจะเอามาส่งให้นะก็ได้เงินตรงนั้นมามารวมกับค่าที่เป็นนักร้องก็ก็พออยู่พอ
ครับ
พออยู่ได้
อยู่ได้
ใช้เวลาทั้งหมดกี่ปีในการเรียนให้จบปริญญาตรีครับ
ก็ตามตามเกณฑ์นะคะสองปีสุดท้ายก็คือสองปี
สองปีก็จบ
รู้ว่าตัวเองเรียนจบเนี่ยความรู้สึกเป็นไงครับ
รู้สึกว่า ฉันทำได้และการรับปริญญานี่คือความน่าภาคภูมิใจที่สุดละคงจะลบคำสบประมาทของทุกคนแม้กระทั่งอาม่าอากงญาติพี่น้องได้ละก็คาดหวังกับวันที่รับปริญญามากว่า เดี๋ยวฉันจะเชิญพ่อมานะแม่มาอาม่ามาจะขนมาให้หมดเลยความเป็นจริงคือนอนร้องไห้อยู่ห้อง เพราะว่าไม่ได้รับปริญญา
ทำไมอะครับ
เพราะไม่มีใครมา <laughs> เพื่อนรุ่นเดียวกันก็บอกว่ามาถ่ายรูปกับพ่อแม่เราก็ได้ เราก็เลยแบบ บอกว่าไม่เป็นไร เออเราไม่ไปดีกว่า เอาวะไม่เป็นไรปริญญาอาจจะไม่ใช่ที่สุด ที่สุดคือ ทำงานได้เงินเดือน ส่งให้พ่อให้แม่และให้อาม่าได้จิ๊บก็เลยเข้ากรุงเทพเพราะว่าคิดว่ามันได้เงินเดือนเยอะ
มีโอกาส
มีโอกาสหางานยากมากไปสมัครที่ไหนก็คือ ไม่เรียกสักที่เลยเตะฝุ่นอยู่นานมากเงินก็เริ่มหมดก็นึกถึงอาชีพที่เออตอนเราเรียนเราเคยร้องเพลงนี่นา
อืม
ก็ไปสมัครร้องเพลงรายได้ ก็หลายหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นอยู่ประมาณนี้
โอ้ก็ถือว่าดีนะ
ก็อยู่ได้ก็โอเคแล้วนะอืม
เยอะค่ะ ร้องอยู่สักประมาณปีไม่ถึงอะค่ะ
ปีหนึ่ง
ก็แบบก็ท้องนักร้องในวงค่ะเขามาจีบเราแล้วเราด้วยความที่มาจากแบบต่างจังหวัดเราก็ไม่มีแฟนมาเนาะงานก็ไม่ดีไอ้ที่ฉันว่าจะพิสูจน์ตัวเองนี่ก็ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยนะคะเครียดมากทำยังไงดี ก็ ก็เลยต้องออกจากงานร้องเพลงซึ่งเราก็มีเงินที่มาจากการร้องเพลงที่มันมันยังพอมีเก็บ
ครับ
ก็เอามาลงทุน
ตอนนั้นมีเงินเก็บกี่บาทครับ
ไม่ถึงแสนค่ะ
เราเอาไปลงทุนทำอะไรดีครับ
ขายเสื้อผ้ามือสองโดยการไปจับเสื้อผ้ามือสองตามตลาดตัวละยี่สิบ สามสิบก็เอามานั่งซักนั่งรีดแล้วก็เอามาเพิ่มมูลค่าให้มัน สองร้อยอะไรเงี้ยมันก็หลายเท่านะก็คือขายดีนะตอนนั้นพอถึงจุดที่ขายดีเนี่ยทุกคนในตลาดนั้นขายตาม
ขายดีด้วย
ไม่เป็นไรนักธุรกิจปรับตัวทันขายอะไรต่อดี
รองเท้ามือสองเจ๊งสูญเงินไปเยอะเหลือของบานเป็นหลายกระสอบเป็นสิบกระสอบเลยเพราะว่ารองเท้านี่มันต้องไม่ใช่ถูกใจอย่างเดียวต้องถูกไซส์ด้วยถูกไหมคะ
นั่นหมายว่าจากเงินทุนที่มีอยู่
เกือบแสน
เกือบแสน
หมดเลยค่ะเหลือหลักหมื่นขายพวกของใช้ไม่น่าจะรอด
อืม
ไปขายของกินดีกว่า ก็ไปขายหมูทอดตอนที่ขายหมูทอดนี่ท้องแก่มากแล้วค่ะ
แก่ขนาดไหนครับ
อืม
แปดเดือนได้แล้วค่ะ
โอ้โหใกล้คลอดเต็มทีแล้ว
ใกล้คลอดมากแล้วค่ะโยมากแล้วก็ทำจนประมาณ เก้าเดือน
ใกล้คลอดแล้ว
ใกล้คลอดวันสุดท้ายก็ยังทำอยู่ จนมดลูกมีปัญหา คือคือแบบเกือบจะแท้งเหลือเงินทุนนิดหน่อย คลอดโรงพยาบาลธรรมดาไม่ได้ ต้องไปคลอดอนามัยคลอดฟรี
วันที่เราเห็นหน้าลูกครั้งแรกเนี่ยเรารู้สึกยังไงครับ
เป็นความสุขนะคะเขากับความลำบากเขากับความรันทดคือมันปนๆกันนะตอนนั้นแต่มีความรู้สึกหนึ่งเกิดขึ้นมาก็คือเดี๋ยวลุยใหม่โอ้ยจะทำไงดีจะขายอะไรดีเงินทุนก็ไม่มีต้องจำเป็นและต้องกลับไปทำอาชีพเดิมก็คือนักร้องเลิกเบรกแป๊บหนึ่งไปหลังเวทีปั๊มนม <laughs> คิดว่าจะทำแค่ ให้ได้เงินก้อนหนึ่งมา
ก้อนนั้นเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณ ก็แสนแสนกว่าเราอยากกลับไปใช้ชีวิตเหมือนตอน ตอนสมัยก่อนอยากให้ลูกได้ไปเติบโตอยู่ที่จังหวัดเชียงรายย้ายกลับมา ก็มาเปิดเปิดร้านเสื้อผ้าการจะมารับเสื้อผ้าทีนึงเนี่ยต้องมากรุงเทพนั่งรถทัวร์ สิบสองชั่วโมงคนเดียวมาถึงเช้ามืด ก็เดินซื้อเสื้อผ้าแถวประตูน้ำแถวอะไรเย็นวันนั้นขึ้นรถทัวร์อีกสิบสองชั่วโมงกลับเชียงรายคือซื้อคือไม่ได้พักข้าวอย่าถามเลยไม่ได้กินอย่างเงี้ยทุกอาทิตย์เลยครอบครัวก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นอย่างที่อย่างที่หวังเลิกกันกับแฟนด้วยปัญหาด้วยแบบอาจจะเงินอาจจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆอย่าง
ยิ่งลำบาก ยิ่งมีค่าเมื่อสำเร็จ สุดารัตน์บุตรพรหม สนับสนุนโดย Samsung Galaxy เอส เจ็ด เอ็น วาย ซี New York Clinic จากเด็กสาวที่ไม่ได้รับการยอมรับจากครอบครัว วันนี้เธอก้าวขึ้นมาเป็นนักธุรกิจหญิง เจ้าของสกินแคร์ที่สร้างรายได้ สามร้อยหกสิบ ล้านบาท ภายในเวลาเพียง สาม เดือน อะไรคือสิ่งที่ทำให้เธอประสบความสำเร็จไปติดตามกันต่อครับ
ไอ้วันที่เราวาดฝันว่าเราจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แต่แล้วเราก็กลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยววันที่ธุรกิจเราคิดว่าจะไปได้ดีอยากจะพิสูจน์ตัวเองก็ยังขายไม่ได้แล้วเราพิสูจน์ตัวเองยังไงทำให้คุณจิ๊บมีจุดเปลี่ยนมาถึงทุกวันนี้ครับ
ขายมาทุกอย่างแล้วใช่ไหมคะเสื้อผ้ารองเท้าอาหารการกินก็ไม่ใช่แนวเรา เราเป็นคนชอบความสวยความงามเวลาเราไปเดินห้างอยากจะใช้จังเลยอะเครื่องสำอางดีๆเนี่ยมันจะไม่มีเลยเหรอไอ้สกินแคร์หรือ ผลิตภัณฑ์ดีๆที่มัน ราคาจับต้องได้
ของดีๆราคาหลักร้อย
ใช่ใช่จับต้องได้ก็เลย เบนเข็มมาว่างั้นเรามาผลิตอะไรที่เกี่ยวกับความสวยความงามดีกว่าก็เลยเริ่มหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตว่าที่ไหนรับผลิตเงินมีแค่ตีสักดึงออกมาสัก สองหมื่น เลือกที่ดีที่สุดเลยต่อให้ได้มาแค่สิบกว่าชิ้นแต่จะเอาอันเนี้ยมาลองขายดูหน้าร้าน
เอาละครับใช้ชื่อแบรนด์ว่า
Absolute by Jip
สี่ปีที่แล้วตลาดนี้ยังไม่บูมเป็นไงครับ
ตั้งขายหน้าร้านอาศัยแบบคนมาซื้อเสื้อผ้าก็แบบลองซิลองเอาไปใช้ซิอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ซื้อช่วยเราซื้อแล้วผลลัพธ์มันดีจริงเพราะเราเลือกของดีไงคะเขาก็ปากต่อปากเวลาเข้ามาร้านเสื้อผ้าเราไม่ค่อยได้ถามถึงเสื้อผ้าแล้วเซรั่มมีไหมเราก็มองเอ้ยจากที่จะทำเล็กๆ สองหมื่น ขายกลับมาได้สัก สามสี่หมื่น เนาะ ทำต่อดีกว่าตอนนั้นนะคะ Instagram ไอ จี เนี่ยไม่ค่อยมีคนเล่นนะ
ครับ
จะมีแค่ดาราระดับแบบบนๆจิ๊บก็ลองฝึกเล่น
ครับ
อ่าเพราะว่ามันเป็นการตลาดแนวใหม่ที่นอกเหนือจาก Facebook จิ๊บก็มาลองเล่น
นี่นี่นี่คือเมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับ
สี่ปีค่ะไป follow ดาราท่านหนึ่งเขาขายสินค้าออนไลน์อยู่เขาก็เลยจะมีช่องทางการติดต่อทั้ง Line ไอ ดี ทั้งเบอร์โทรพอแอดไปสั่งคุยกันก็ลองถามเขาว่าใช่น้องตอบเองหรือเปล่า
ใช่น้องหรือเปล่าตัวจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเป็นทีมงานอะไรใช่ไหม
ใช่ตัวจริงหรือเปล่าเขาก็บอกว่าใช่ก็เลยคุยเรื่องงานเลยว่าเออพี่ทำสินค้าอยู่ตัวหนึ่งเป็นเซรั่มนะเพื่อผิวหน้าขาวนะพี่จะส่งไปให้หนูทดลองใช้แล้วถ้าหนูใช้ดีเนี่ยหนูช่วยรีวิวให้พี่หน่อยได้ไหมคิดค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะสมัยนั้นดารายังงงอยู่เลยฮะมีอย่างนี้ด้วยเหรอคะจะคิดเงินพี่เท่าไหร่ดีอะคะก็ให้เขาถือโอ้โหผลตอบรับกลับมาเยอะมากคนก็แอดไลน์มาสนใจสินค้าที่น้องคนนี้ใช้อะค่ะ
อืม
ก็ถือว่า
ก็ขายดีมาก
ยุคนั้นสี่ปีที่แล้วถือเป็นเรื่องใหม่มากๆแล้วถือเป็นคุณที่เป็นผู้บุกเบิกเลย
พีคสุดของเราเนี่ยมันทำยอดขายปีเท่าไหร่ครับ
สองปีแรกต้องนับว่าจากเงินลงทุนแค่สองหมื่น
จากศูนย์อ่ะ
ครับ
ก็สักสามสิบล้าน
สามสิบล้าน
สามสิบล้าน
เงินเก็บยี่สิบล้านแล้วก็บ้านเนี่ยซื้อสดหมดเลยสามหลังรถสามคันให้คุณพ่อคุณแม่คือ
ครับ นี่คือเงินที่เหลือ
อันนี้คือบทพิสูจน์เลยว่าวันนี้คุณจิ๊บประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว
ณตอนนั้นเรามองว่าอ่าสุดละเรารู้สึกว่าอิ่มใจที่เหลือคือทำบุญละช่วยคนนั้นคนนี้ละคือเป็นความรู้สึกพอพอใจในสิ่งที่เรามีณตอนนั้นแล้วนะคะคิดว่าพอแล้วแบรนด์
ณตอนนั้น
Absolute ก็เริ่มตัวนั้นตัวนี้เริ่มไม่มีแล้วค่ะพี่ไม่ผลิตแล้วค่ะพอคนถามมาก็ตัวนี้หมดค่ะคือเริ่มที่จะเฟดละอยากให้ตัวแทนแบบสต็อกในมือเนี่ยหมดไปแล้วก็แยกย้ายกันไปนะจบแต่มันมีข่าวของจิ๊บเนี่ยที่ว่าแม่ค้าหมูทอดพลิกชีวิตมาจับธุรกิจสกินแคร์มีเป็นสิบสิบล้านข่าวเรามันเป็นอะไรไม่รู้ที่น่าสนใจสำหรับคนเขาแชร์กันต่อในโลกโซเชียลเนี่ยเขาเรียกว่าข้ามคืนน่ะจิ๊บตื่นขึ้นมาตอนเช้านี่คือคน add Facebook มาเป็นเป็นร้อยเป็นพันคือใครเนี่ยมาจากไหนมาจากไหนก็เลยคนติดตามจากสองร้อยที่เพื่อนใน Facebook สองร้อยเป็นแสนแสนคนที่เพิ่มขึ้นมา
ชั่วข้ามคืนเท่านั้นเองเพราะว่าเรื่องราวของคุณจิ๊บมันไปโดนใจ
ใช่ค่ะ
คนที่กำลังสู้ชีวิตอยู่ในเมืองหลวงหลายๆคน
งงไปเลยคือแบบ คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อก็บอกว่าอย่าไปเหลิงนะ
อืม
อย่าไปแบบว่าเหลิงแล้วก็แบบ ฉันดังคือไม่ไม่เราก็จะเหมือนกับว่าดึงตัวตนของเราดึงดึงดึงความเป็นเราอะยังใส่ลงไปเหมือนเดิมณวันที่เรา เป็นที่รู้จักใน Facebook แล้วเนี่ยค่ะข้อความที่เราได้รับก็จะมีแต่ หนูยังลำบากอยู่
อืม
ชีวิตลำบากนะพี่น่าอิจฉาจังเลยเราเลยมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยก็คือคุณในอดีตนั่นแหละ
อืม
ที่ที่ส่งข้อความกันมาเนี่ยความลำบากยังไม่ได้ครึ่งของพี่เลย
อืม
แต่วันนี้พี่ยังพลิกตัวเองขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้เพราะว่าพี่ทำลงมือทำเพราะฉะนั้นแล้ว เราก็เลยอยากจะสอนวิธีทำกับเขาเราก็เลยคิดว่าถ้าเราทำเนี่ย อีกแบรนด์หนึ่งขึ้นมาเพื่อสร้างอาชีพให้คนดีกว่า ในการเปิดบินถูกๆมีเงินลงทุนแค่ หนึ่งพันหกร้อย ก็สามารถมาเป็นตัวแทนจิ๊บได้มันเหมือนเวลาเราส่องกระจกแล้วเห็นภาพสะท้อนเราเมื่อก่อนที่ว่าวันนั้นเราไม่มีแม้กระทั่งเสี้ยวโอกาสที่เราได้จากคนอื่น ถ้าวันนี้เราเป็นคนที่หยิบยื่นโอกาสนั้นให้คนอื่นแล้วเขาสามารถไปต่อยอดทำให้ครอบครัวเขาแต่ละคนลูกเขามีชีวิตที่ดีขึ้นได้มันสร้างเขาเรียกว่าคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับหลายๆครอบครัว
ผมเชื่อว่าหลายคนผู้หญิงหลายๆคนนะครับกำลังหาหนทางในการพิสูจน์ความสำเร็จของตัวเองซึ่งไม่แตกต่างจากคุณจิ๊บที่ได้ผ่านมาแล้วนะฮะวันนี้คุณจิ๊บจะบอกอะไรให้เป็นแรงบันดาลใจกับพวกเขาเหล่านั้นครับ
อยากจะบอกถึงทุกคนที่อาจจะกำลังกำลังท้อแท้ในชีวิตตอนนี้นะคะไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรอยู่ก็ตามขอให้คุณเนี่ยมีเป้าหมายในชีวิตตัวเองอย่ามองแต่ปัญหาค่ะให้มองทางไปข้างหน้าแล้วคุณก็ทำทางนั้นให้ดีที่สุดในมุมของคุณในแบบของคุณโดยที่ไม่ไปเบียดเบียนใครดึงศักยภาพในตัวเองออกมาใช้ให้เต็มที่ที่สุดอย่าเพิ่งพูดว่าเราทำไม่ได้ถ้าเรายังไม่ได้ลงมือทำเพราะว่าจิ๊บพิสูจน์มาแล้วในทุกๆอย่างเนี่ยจิ๊บไม่ได้ได้มาด้วยความโชคดีหรือโชคชะตาแต่จิ๊บได้มาด้วยการลงมือทำเท่านั้น ถ้าคุณทำได้แบบจิ๊บคุณก็จะเป็นอายุน้อยร้อยล้านคนต่อไปค่ะ
เพราะความสำเร็จไม่จำเป็นต้องเริ่มต้นจากความยิ่งใหญ่ เหมือนกับผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้ ที่ชีวิตเริ่มต้นจากครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์แบบ ต้องพบกับคำดูถูกจากคนรอบตัว แต่เธอไม่เคยยอมแพ้ เปลี่ยนมันเป็นพลังในการต่อสู้ชีวิต ด้วยความหวังว่าวันหนึ่ง เธอจะได้รับการยอมรับและก้าวไปสู่ความสำเร็จ วันนี้ เธอได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่า แม้จะเป็นเพียงผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่หัวใจของเธอก็แกร่งไม่แพ้ใคร อายุน้อยร้อยล้าน ชนนิพา วิเศษสุรนันท์
บนโลกนี้มีกี่ล้านคน มีเหตุผลกันกี่ร้อยอย่าง มีจุดหมายปลายทางแตกต่างกันไป แต่จะ เหลือสักกี่ร้อยคน ที่ยังค้นหาทางนั้นอยู่ สู้ฝ่าฟันผ่านคนนับล้านจนเจอ จากล้านเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นพัน จนกลายมาเป็นร้อยเขามีดียังไงกัน แล้วถามตัวเองว่าคุณจะทำอย่างนั้นได้ไหม